How Toon.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำทริคดีๆ ในการใช้โปรแกรม PowerPoint นี่แหละครับ ในการสร้างสื่อนะครับนำเสนอหรือเป็นพวกแบนเนอร์ พวกสื่อโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยเราใช้ PowerPoint ทำนะครับ อันนี้ก็ทำด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเป็นลักษณะนี้กันใช่ไหมครับ สื่อของเราก็จะไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเรารู้จักทริคตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้สื่อของเราสวยงามเลยแหละครับ เรามาดูกันครับ New Slide ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้วาดพื้นที่ นะครับ เทสีเข้าไปนะครับ ใช้กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ไปที่แทรกรูปร่าง แล้วก็ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ วาดเลยครับ วาดเลยครับกดก่อน โอเคนะครับ อันนี้พอผมใช้โปรแกรมจับภาพหน้าจอมันก็จะไม่ได้ดังใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า โปรแกรมมันกำลังรันอยู่เบื้องหลังด้วยคราวนี้พอเราวาดปุ๊บนะครับ วาดปุ๊บนะครับ เราแนะนำว่าผมแนะนำว่าไม่ใส่ขอบนะครับ เทเป็นสีที่ท่านต้องการ อันนี้ขออนุญาตเป็นสี ฟ้าๆหน่อยจะดูง่ายขึ้น นะครับ ขอเป็นสีน้ำเงินเลยละกันนะครับ น้ำเงินเด่นๆ คราวนี้ฟึบโอเค นะครับสีน้ำเงินเด่นๆจากนั้นเราก็ขั้นตอนต่อมาเราก็ดูครับตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นลักษณะของวงรีนะครับ วิธีการก็ไปที่แทรกครับ รูปร่างครับ เลือกคำว่า นี่ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า มุมมนนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนตัวนี้นะฮะตัวนี้นี่ครับ กดเลยครับ จากนั้นท่านก็วาดก่อนเลย วาดก่อนเลยครับ ให้เป็นแบบนี้ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเทสีให้มันแตกต่างนิดนึงจะดูง่ายนะครับ คราวนี้เราก็เพียงแค่หมุนมันครับ หมุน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 ได้อัตราส่วนต้องการแล้วก็ขยายนะครับ ให้ได้อัตราส่วนที่ต้องการ ไม่มีขอบครับ แนะนำไม่มีขอบ ตัวนี้ทำยังไงจะให้มันเป็นวงรีแบบนี้คล้ายๆแคปซูลตัวนี้ครับ แคปซูลยานะครับ วิธีการง่ายมากเลยครับ ติ๊กที่ตัวเขาแล้วก็จะมีตัวสีเหลืองที่ขอบตรงนี้ครับ เห็นไหมตัวนี้นะฮะ ตัวสีเหลือง ท่านจับสีเหลืองเนี่ย บีบลงมานะครับ จับเมาส์เลื่อนเข้ามาหาตัวนะครับ เลื่อนเข้ามาในตัวนะครับ คลิกเข้ามาก็จะได้แล้วครับ วงรีสวยๆ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ปรับขนาดที่ต้องการได้ ปรับตำแหน่งนะครับ พอได้ตำแหน่งหรือขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เราเพียงแค่ นะครับ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว เราเพียงแค่ทำไงครับ ตัดมันนะครับ วิธีการระดับนี้สำคัญมากนะครับ พยายามคลิกพื้นที่สีเทาไว้ก่อน กดชิปค้างไว้ เลือกพื้นหลังก่อนนะครับ เลือกพื้นสีฟ้าก่อน แล้วจากนั้นมาเลือกตัวแคปซูลตัวสีเหลืองนี่นะครับ ตาม ให้กดชิปค้างไว้ก่อนนะครับ ขอย้ำนะครับสำคัญสุดๆเลย กดชิปค้างไว้ เลือกพื้นหลังก่อน แล้วเลือกแคปซูลสีเหลืองตัวนี้ตามนะครับ จากนั้นไปที่รูปแบบครับ รูปแบบ แล้วก็จะมีคำว่าภาษารูปร่างครับ นะคราวนี้เราเลือกจุดไหนนะครับให้เราเลือกคำว่าลบส่วนครับลบส่วนตัวสุดท้ายเลยครับลบส่วนตัวนี้นะครับจึ๊บ นะครับจากนั้นโปรแกรมก็จะตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกแล้วเสร็จแล้วครับพื้นสีหลังข้างหลังก็คือพื้น PowerPoint ทั่วไปข้างหน้าก็เป็น คล้ายๆว่าเป็นมาร์กหรือเป็น ตัวพื้นบังอยู่นะครับที่เหลือเราก็แค่แทรกภาพเข้ามานะครับรูปภาพเข้ามา ตอนนี้ผมขอใช้เป็นรูปนี้ละกันจะได้เหมือนตัวในตัวอย่างนะครับนำไปไว้หลังสุดครับเห็นไหมครับเราก็ได้สื่อสวยๆแบบนี้มาแล้วที่เหลือเราก็เอามาใส่นะครับโลโก้ขออนุญาตก๊อปมาเลยครับเป็นตราของมหาวิทยาลัยผมเองนะครับจากนั้นแล้วก็ตรงนี้เราวาดยังไงก็วาดเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับวาดแคปซูลนี่แหละนะครับขอทำสาธิตให้ดูสักหนึ่งตัวนะครับก็วาด ตัวเหมือนเดิมครับวาดขึ้นมาก่อนชืบอันนี้เข้าไปใกล้ๆแล้วก็หมุน นะครับหมุนให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะครับจากนั้นก็ไม่มีขอบ นะครับไม่มีขอบแนะนำเราเทสีเดียวกับสีของเขาเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับสีใกล้เคียงก็ได้ครับจะดูง่ายกว่าแล้วก็เรามาปรับความโปร่งแสงครับโดยการคลิกขวาแล้วก็ จัดรูปแบบรูปร่างนะครับแล้วก็ปรับความโปร่งใสก็ได้แล้วครับอย่าลืมครับทำให้มันมนก็จับที่สีเหลืองนี่ขอบขึ้นมาเนี่ยครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ก๊อปมาวางนะครับปรับขนาดย่อนิดนึง นะครับอันนี้เป็นไอเดียแล้วครับเป็นไอเดียแล้ว ก็เป็นไอเดียที่เราจะวาง ประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเป็นประมาณนี้นะครับเป็นไอเดียของการทำทริคเช่นเดียวกันสีนี้ก็ผมก็ทำเหมือนกันเลยเพียงแค่เปลี่ยนสีนะครับขออนุญาตก๊อปวางแล้วกันนะครับจะได้รวดเร็วในการทำสื่อนะครับเห็นไหมครับเราก็ได้สื่อสวยๆมาแล้วนะครับ ใส่ข้อความจะได้ดูสวยขึ้นนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ตัวอย่างนะครับ นี่นะครับเราก็ได้สื่อสวยๆแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยครับเป็นยังไงครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์อีกแล้วนะครับที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานในการทำทริค PowerPoint ทำสื่อสวยๆได้นะครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
How Toon.